ดูดวงราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ผู้ที่เกิดระหว่าง 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ถือเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญของชาวราศีสิงห์ พลังดวงดาวบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งเรื่องงาน งานเงิน ความรัก และจิตใจ ภายนอกอาจดูนิ่ง แต่ภายในกำลังคิดหนัก วางแผน และเตรียมก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของชาวสิงห์ โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งพลังให้คุณ โดดเด่น มีคนจับตามอง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังแรงกดดัน ความคาดหวัง และคำพูดของคนรอบตัว ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้ดวงของชาวสิงห์เหมือนสิงโตที่กำลังเลือกเส้นทางในป่าใหญ่ ไม่ใช่เดือนที่วิ่งสุดแรง แต่เป็นเดือนที่ต้องคิดให้ลึก วางเกมให้ขาด มีเรื่องให้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคต มีโอกาสใหม่เข้ามาแต่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมด คนรอบข้างเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณชัดขึ้น หากใจร้อนเกินไปอาจพลาด แต่ถ้าใช้สติและประสบการณ์ คุณจะได้เปรียบมาก ด้านการงานของชาวสิงห์เดือนนี้ ถือว่ามีพลังเติบโตสูงมาก แต่ไม่ได้มาแบบง่ายๆ คนทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหญ่ งานที่คนอื่นไม่กล้ารับ ผู้ใหญ่เริ่มจับตาเห็นความสามารถของคุณ อาจรู้สึกเหนื่อย ใจล้า เพราะต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น ช่วงกลางเดือนระวังเรื่อง ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน คำพูดตรงเกินไปอาจทำให้คนเข้าใจผิด แต่ถ้าผ่านไปได้ ปลายเดือนจะเห็นผลชัดว่าคุณเลือกไม่ผิด คนทำธุรกิจ ค้าขาย มีเกณฑ์ขยายงาน เพิ่มช่องทางรายได้ ลูกค้าเก่าอาจกลับมา มีคนชวนลงทุนหรือทำโปรเจกต์ใหม่ คำเตือนคือ อย่าเชื่อคำพูดเพียงอย่างเดียว ต้องดูสัญญา ตัวเลขและรายละเอียดให้ครบ นักเรียนนักศึกษา เดือนนี้ต้องใช้ความพยายามสูง อ่านหนังสือแล้วไม่เข้าหัวในช่วงต้นเดือน แต่ถ้าอดทน ปลายเดือนผลจะออกมาดีเกินคาด การเงินของชาวราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์ 2569 อยู่ในเกณฑ์หาได้แต่ก็ใช้เก่ง มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ อาจได้เงินพิเศษ เงินก้อน หรือค่าตอบแทนจากความสามารถ แต่รายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ของจำเป็น หรือเรื่องสุขภาพจะสูง ระวัง การใช้เงินตามอารมณ์ การช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปจนตัวเองเดือดร้อน ปลายเดือนมีเกณฑ์เงินหมุนคล่องขึ้นหากวางแผนดี ความรักของชาวสิงห์เดือนนี้ค่อนข้างลึกและจริงจัง คนมีคู่มีเรื่องต้องคุยกันแบบจริงจัง บางคู่คุยเรื่องอนาคต งานเงิน การสร้างครอบครัว ระวังอารมณ์และคำพูด เพราะต่างฝ่ายต่างมีศักดิ์ศรี ถ้าเปิดใจฟังกัน ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมากทีเดียว คนโสด มีคนเข้ามาจากเรื่องงานหรือคนรู้จักแนะนำ เป็นคนที่ดูนิ่ง สุขุม หรืออายุมากกว่า ความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นค่อยไปไม่หวือหวา คำแนะนำคืออย่ารีบร้อน คนนี้มาเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อทดลอง เดือนนี้สุขภาพกายยังพอไหว แต่สุขภาพใจต้องระวัง ความเครียดสะสม นอนไม่เป็นเวลา ปวดหัว ปวดคอ บ่า ไหล่ ควรหาเวลาพักผ่อน ทำสมาธิ เดินเล่น หรืออยู่กับธรรมชาติ จะช่วยปรับพลังได้ดีมาก มีโชคจากผู้ใหญ่ เพศชาย หรือคนมีตำแหน่ง ลาภลอยเล็กๆ จากการเดินทาง หรือการเสี่ยงแบบไม่ตั้งใจ เลขเด่นประจำเดือน 1 4 9 วันเฮง วันอาทิตย์ และวันพฤหัสบดี คำแนะนำประจำเดือน เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ต้องจำไว้ว่า สิงโตไม่จำเป็นต้องคำรามตลอดเวลา แค่ยืนอย่างมั่นคง ก็ไม่มีใครกล้าดูถูก ใช้สติ ประสบการณ์ และความนิ่ง จะพาคุณไปไกลกว่าการใช้อารมณ์